สวัสดีครับพบกับเอิ้น Channel ครับผมพอดีเมื่อนี้ครับกู้ภัยฉลองปีใหม่ย้อนหลังครับผมหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะครับช่วงในช่วงเทศกาลเจ็ดวันอันตรายนะครับ ครับเดี๋ยวพาผู้เขาเล่นเกมครับวันนี้เนี่ยอ่านี่ก็เป็นทีมงานลาดโล่งนะครับ
ทีมต่อไปเตรียมตัวครับผม
ครับกับทีมงานกู้ภัยเขา
กติกาเหมือนเดิม
นะครับ
มาหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองสามไปเลย
โอ้ย
ใหญ่มันตกเด้อตกกลับมาเริ่มต้นใหม่
ไปแล้วครับ มีเกมให้เล่นครับกิจกรรมดีๆครับผม
มาเลยมาเลยครับผม
อ่ารอบนี้เป็นรอบอ่า
วาง ดี
คุณแม่ครับ
โอเค เอาเหรียญที่ยาย
เป่า คาบเหรียญ
ข้ามเหรียญอ่า เอา
เออได้วันละแม่
ระวังเข็มเสียเลยเอาแห้งไหล ไปเลยเออ
เป่าเออ เออ เห็นวันละแม่ โอ้เห็นแล้ว
ได้ได้ได้
ได้เฮีย
ได้ยังไงเป่าอีกเป่าอีก
ได้ยังไง เป่าอีก
เป็นยังไงได้ยังไงออกมาแล้ว
โอ้ได้ปิว
เออ
เออแล้วอีแม่เพิ่นนำแล้วกินขนมมา
อ่าใจอะไรน้องเว้ย
เออ
เออ
ยัดยัดแม่ยัดน้ำตามน้ำตาม น้ำตามเข้าไปครับ โอ้ยเคยยากเนาะแม่เนาะ
เออ
ยัดยัดยัดครับยัดยัดแม่ยัดเขาจะทันแล้ว ยัดยัด เอาเบิ่งอีแม่มัน
เอา
เห็นหูป่ะแม่
บ่เห็นลูกบ่เห็น
มือนิ่งๆแม่มือนิ่งๆอย่าสั่นอย่าสั่น เอา อีแม่มันก็เต็มที่คือกันแล้วครับ
ยายเหมือนกัน
แม่งอันหูเต็มเนาะ
มันเห็นหูป่ะล่ะแม่
เออกันแล้วกันแล้ว กันแล้วยายเห็นแล้ว
เฮ้ยแม่ได้แล้ว
เหลือยายพ่าย
เอา
เอาได้แล้ว
อีแม่ได้เป่าลูกโป่งแล้วเอาน้ำน้ำมูแล้วแม่น้ำมูแล้วแห้งๆ
อ่า
ยัดยัดแม่ยัดยัดเร็วๆ
เปิดฝามันออก
ยัดยัดครับยัด เบิดแล้วบ่แม่เบิดแล้วบ่
กันแล้วกันแล้วเต็งแล้ว
ยัดยัดยัดรถแม่ เหลือคำหนึ่งคำหนึ่ง คำหนึ่ง เออเออ
ยายดูเลย
เอาเหลือสองคนครับเหลือสองคน
มาที่หนึ่งแล้วยายตามมา มามามาที่สองมาความแสบทุกเด้อ
เป็นไรแม่มันแค้นมันก็ยังไง
เอาเล็กน้อยมาเห็นแล้วดู
เอ้ยแม่มาไล่เป่าลูกโป่งมัน เออเออ เอออีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่ง อีก อีกบาทหนึ่ง อีกบาทหนึ่งเออ
ที่สองมาแล้วเหลือที่สามเป่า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 ไป เป่าเป่ามาไหนแล้วว่าทำไมมาได้เจ้าเป่าแล้ว เดี๋ยวก็จะเป่าแท้
กันได้ที่สามคือเก่าล่ะ
เป่าเป่าเป่าแตกเออ
เจ้าน้ำเพลงอยู่บ่
เป่ากัน
น้ำน้ำน้ำมันระเบิดอยู่แม่นี่น้ำมันเปิดอยู่
เอาเท่ากินกินกิน เอาใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ยังอีกสองทีม
เดี๋ยวดูทีเราไปเลย เอาสารนี้เลย
ปาด
เอาลูกที่สามต่อไปเตรียมตัวเลยนะ
เราจะว่ายืนเดียวมาแรงอ่ะ เอาใจเย็นที่ได้เข้าที่สามแล้วเฮา ซ้ำกับผัวละเนาะเตี้ย
เพื่อนเรียนอยู่บ่ เรียนน้ำโมอยู่บ่ เอา
ตั้งหัวหน้าไว้ไงพุ่นละบาท
อ่ากินกินกินแล้วก็เป่า
ใจเย็นใจเย็น
เย็บถุงไปแจก
โอ้ยโป่งลูกโป่งแจกบ่น้องหัวหน้าแมว
ทีมสามทีมสาม
อ่าหมดแล้วหมดแล้วแม่ ลูกโป่งลูกโป่งมาเนี่ย
เอาแม่ให้หลานน้ำบ่ได้บ่ลูกโป่ง
เปิดลูกแหงวะ
บ่ต้องเป่าเถอะบ่ต้องเป่าได้ที่สามเนี่ย
เออ เออเออเก็บเองไหมเองโอเคเลย
เมืองเมืองกวางเซียครับกวางเซีย
มาเนี่ย
เออ
เมียข่อยได้ที่เป่าลูกโป่งอยู่แล้วบ่แตกเขาบ่แล้วรอบๆบ่ไหล บ่แตกเนาะ ไปเอาเตี้ยป่องยิงนะ
ไม่ ที่สามท่านแล้วอยู่เลย
บ่แตกครับบ่แตก เศร้าเศร้า เป็นลมก่อน
เอาเอา
บ่ได้
เมือง
เอา
เมืองกวางเซียครับ
ที่ปากที่ปาก มาเลย มามามาสาวใหญ่เดี๋ยวไปรับรางวัลหน่อยที่ขอมือกล้องหน่อยครับ
เดี๋ยวรอเบิ่งรุ่นต่อไปครับผม
มามารับรางวัล
ครับรุ่นต่อไปครับรุ่นต่อไปรุ่นเด็กสร้าง
อ่ะเตรียมตัว มากัน อ่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครับมันต้องหมุนหมุนก่อนสิบรอบครับหมุนก่อนสิบรอบ
โอ้ยคุณโต
หมุนหมุนตัวสิบรอบครับ
ไม่เสีย
<laughs>
หนึ่ง สองไป เอาเราที่ไหนอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง สองรอบใช่ไหม เฮ้ย อ่ะ
โอ้ยยิงตั้งนานแล้วยิงตั้งนานแล้ว
ไปละอีกนะ เจ็บก็ได้ไม่เจ็บ อ้าวคุณเพื่อนจะไปไหนเนาะ
ไงกองเชียร์อีแม่เพิ่น
โอ้โอ้ โอ้เจ็บ
โอ้ยตั้มแล้วตั้มมันเอา
อ้า ว
โอ
ดูขนมไม่ได้
้
ทีนี้
ยัดยัดยัดเข้าไป
ไปละ
ยัดเดียกยัดเดียกยัดเข้าไป
เอ็มเอ็มเห็นมือเอ็ม
เออยัดเข้าไป เออยิ้มได้แล้วยิ้มได้แล้ว
อ้าวบีบี
มอมมอมเข้าไป
มันจะกี่เดียกันวะ
งัดงัดงัด อย่าว่าได้หักเราเขา
อ่าเติมครับ เออพระจ๋าสู้ มาได้เบิดมา
เอาวัดกันอยู่ลูกโป่งบัดนี้เอา สูสีสูสี
อ้าวอ้าวอ้าว
สูสีสูสีกับลูกโป่ง
รางวัลแต่เป็นรางวัลแต่เป็นที่หนึ่งเด้อมาคือภูเขาเด้อมาไหนมาเบิร์ดเด้อ เอาเออเออ เอาไป
เอาไปศาสนาเอา
ไป ไปเอาก่อนมาแล้ว เอาเป่าแตกที่เราเออ ต่ำที่แท้ตัวที่แรง เออ ไปแตก
บรรยากาศครับมวนๆครับผม
อ้าวเร็วเร็ว
เฮ้ยจ้าเฮ้ยมาได้มาได้จ้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แย่เลยแย่เลย แม่งไม่ยอมเลย เออเดี๋ยวได้เลยเฮ้ย ครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับอร่อยไหมครับ
เอาแกมาได้
ก็นั้นแกได้เนี่ย
โอ้ย
นี่ทางนี้มักงัดทางนี้มักงัดมุมครับมุมครับ
กินกิน
มุมอุ๊บอุ๊บเขา เป็นไงเนี่ย งัดงัดโอ้ยคำหน่อยบนมันเบิ้ลง่ายเลยเว้ย คำยังไงคำยังไง
ภาคภาค
เฮ้ของแท้เขาคำยังไงคำยังไง
อ่ากินกินเย็นเย็น
งัดงัดนี่คำยังไง คำหน่อยโพดมันเบิ้ลง่ายเลยเว้ยเอาเบิ้ลแล้วเบิ้ลแล้วนั่ง
กินน้ำหนักครับ
มุมมุมคำยังไง กินนั้นเบิดเร็วๆนี่
อ่ามา
เออเบิดแล้ว
ลูกบอลอย่างสุดท้าย
เป่าลูกโป่งเป่าลูกโป่ง
อ่าจริงใจเย็นทำไม
โอ้ยหนูยานอ่ะ
ต่อไป
สองคนครับ เออหน้าแดงงวดงวด เออเออ เอาเหลือสองคนครับ
ไม่รู้ว่าชนะกันดิ
หน้าเธอนิ่งมากเลยนะครับ
ยัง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 
นิ่งไว้นิ่งไว้ เออ เอออีกอีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่ง อีก อีก อีก
โอเคไป
เอาอยากมาแจกมาแจก
ต่อไปไม่แตก
ตั้มตั้มโกแทนเมียตัว
โอเคมาจบไปอีกรุ่นครับ
ไป สองรอบพี่น้องสองรอบสองรอบ มาเดี๋ยวจะขึ้นได้แล้ว เอาเอาเอามาเริ่ม เอาเอาเอาคนละสองรอบ เอาหัวหน้าศูนย์สู้ลูกน้อง เอาสู้สู้สู้
สองครับ
ถ้าหัวหน้านายเอิญเจ้าก็จะพูดจะพูด เอาถ้าเพียงห้าเอาพี่น้อง เอาสู้สู้ ไปถึงได้เอาไปถึงได้เอกไปถึงเอาเอาแป้ง เนี่ยคนเข็มพี่น้อง เอาก่อนเลย เอาประธานศูนย์สู่ลูกน้องได้บ่น้อเนาะ เอา เอาสู้สู้สู้เออ เอาเอาลูกน้องน้ำนาอะไรแบบนี้เอา เอา เอากินขนมปัง บ่แม่น้ำพ่อพี่น้องไปได้เอาขนมปังและน้ำเปล่า บ่แม่น้ำเปล่าน้ำเย็นน้ำเย็น ตาดีบ่เนาะมันอาศูนย์เนาะ ตาบ่ดีสีท่านนั่นไปสละ เอา เอาเอาตัวช่วยอยู่บ่เอา เอาเฮ้ยเอา เอามาไปที่ที่สามพี่น้อง เอาเลี้ยกินน้ำพกขนมปัง ไปที่ไหนเอาลูกโป่ง เอาช่วยช่วย เอาสามโมงจะเป็นสิ่งกันอยู่เลยไปที่ไปก่อนมาก่อนเอา ไป เฮ้ย โอ้ปา กินน้ำไม่ขวดนี่ก็ท้องแตก เอานี่ลุงว่าจะเอ็นมาที่หนึ่งแล้วเอา อนุโลมอนุโลมหัวหน้าสุดให้ให้แก่ลูกน้องไป เราเลยที่สามคนเป็นยัง เอาเอินเริ่มเอินเอ้ย เอินมาที่หนึ่ง เฮ้ยสองลูกสองลูก อ่าสองลูกคนยมนี่สองลูก เอ้ยนี่เปิดหัวหน้าชุนเลยบาดนี้ กินน้ำมาเปิดพวกขวดเลยโอ้ยยันเยี่ยอยู่ไปแค่เยอะเด้อหัวหน้าก็เอาเอาเอิ้นสองสามหนึ่งไป โอ้ยเอิ้นมาระดับหนึ่งแล้ว อ่าลูกโป่งไปแล้วสองลูก เอา หัวหน้าชวนชวนแล้ว โอ้ หัวหน้าหัวหน้าต้องเป่าลูกให้มันแตกก็เด้อ ว่าไปนั่งอนุโลมอนุโลมน้องอนุโลม หัวหน้าชวนเล่นเขาที่ทำอยู่แล้ว โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยเอา เอาเอากู้ภัยเอากู้ภัยที่ไหนเอากู้ภัยเขาคือกู้ภัยอยู่ เอ้ยเอาโอ้ เร็วเร็วเร็วไม่ได้ว่าหัวหน้าชวน
อ่าครับผมเจ้าของวันเกิดมาแล้ว เฮ้ยร้องไห้ทำไมเนี่ยเส้นตรง <laughs> ไม่
บักดาเป้า
วันนี้เจ้าของวันเกิดไม่ค่อยสบายนะ
เป้าเป้าเป้า
อ่าจ้ากูไพ่หน่อยครับผม
เอาสายเล็กสายเล็ก เอ๊บ เป้าบักดาเป้าปูดปูดปูด เอาไปยังทางเป้าเป้า ปูดปูด
<laughs> อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
อันนี้เค้กน้องเส้นตรงนะครับ
โคด้วย ยังแล้ว นี่ไงมัน
ครบรอบสองขวบ
ใส่หน่อยใส่หน่อย สุดยอดสุดยอด ปาดแม่โค ปาดบักดาเป็นแม่โคตัวนี้
รอขนมมาเฮ็ด